โอ้ยเมื่อยเด้อย่าเลิงแล้วก็เลิง
แหน่บาดนี้เป็นจังไดบาดนี้เนาะได้ยินแต่เสียงจม อ่าจังไดเรียบร้อยแม่นบ่บาดนี้เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
โอ้ยเนาะ
เสียดายอยู่บ่
โอ้ว้าว
อ้ายเว้าตรงๆเลยอ่ะแบบเจ้าสงสัยไผอยู่บ่แต่บ่เว้าชื่อก็ยะ หรือว่าแบบบริจาคหยังเลยบ่
เด้อย่าเลิงแล้วก็เลิง
แหน่บาดนี้เป็นจังไดบาดนี้เนาะได้ยินแต่เสียงจม อ่าจังไดเรียบร้อยแม่นบ่บาดนี้ โอ้โหพี่น้องเอ้ย เอาเข้าไปแล้ว ได้แล้วก็รักษาไว้ดีเด้อนั่นก็เด้อ เออ ให้
เอาไปนอนก่อน
เฮียเบิดเลยจังหน่อยนี่ อ่าเก็บไว้เก็บไว้น้ำนี่ก็ได้ เอ้ยเนาะ ของ อ่าคู่มือนี่พี่น้องเนาะอ่าแนวใดพอได้เลขได้ก็เลขแนวใดพอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนพี่น้องเลย เพื่อสิหาเงินได้ ซื้อให้แต่ละอันก็บ่แม่นง่ายได้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้รักษาเอา คือสิได้ไหนซื้อเครื่องหน่อยเดียวนี่เจ้าว่าได้นี่เบิดอ่าเป็นล้านผู้ใดพี่น้องเนาะ
มันแพง
อ่าเงินล้านหนึ่งคู่มือนี่เข้าเดียวพี่น้องเอ้ย อ่าอย่างละแสนสองแสนอย่างละแสนปลาย โอ้ยแป๊บเดียว
มันแพง คือแต่สมัยแต่เก่าแล้ว
อ่า
แต่เก่า
คืออ่าเว้าแล้ว อ่าสมมติว่าเงินแสนหนึ่งเข้าไปก็เอาซื้อชิ้นหมูก็ โลหนึ่งเจ็ดแปดสิบแหละ
แต่เก่าเกลือนี่สองพันกีบเนาะอ้าย
อืมแม่น
ช่วงนี้
นี่บ่ได้เห็นบอกแล้วคุมราคามันก็ อ่าเกินตูเลยพี่น้องเนาะอ่า
ยอมเลย
แพง เอาพอได้ก็สบายดีก่อนเนาะอ่าโดยโดยพี่น้องเลย
โดย
เนาะอ่าหลังจากเอาคลิปลงแล้วก็เห็น ทาง พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่น มิ่นเข้ามาหลายอยู่พี่น้องเนาะเรื่องน้องลูกปลาพี่น้องเลย เกี่ยวแก่กับไดน้ำกาเซีย อ่าสายไฟกาเซียว่าซั่นเนาะมีแต่แนวเสียพี่น้องเลย อ่า แต่ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ได้ตีราคาว่าโจรนะเพิ่นก็ว่าคนในเฮือนนี่ละอ่า เดี๋ยวเฮ็ดจังใดซั่นเนาะเฮาก็ ว่าหยังบ่ได้พี่น้องเลยอ่าฮู้ทั้งฮู้แหละบ่ต้านี่บ่ได้ว่า เอฟ ซี เว้าผิดหรือว่า บ่เข้าข้างทั้งนั้นทั้งนี้เนาะบ่ต้าขอเป็นกลางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ต้าเองก็ฮู้อยู่แล้วว่า ทางครอบครัวน้องลูกปลาหรือบ่แม่นทางครอบครัวน้องปูปลาแล้วเป็นจังไดแล้วก็น้องปูปลาเป็นจังไดจังซี่นะอ่าขอเป็นกลางพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ย อ่าสิเว้าให้น้อง ลูกปลาสิเว้าให้เอื้อยเพ็ญหลายบ่ได้สิไปโทษ เอฟ ซี ว่าเออมิ่นเว้านู่นนี่นั่น ให้กับน้องลูกปลาอ่าน้องปูปลาหลายก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นก็เบิ่งตามสถานการณ์แล้วก็ตาม จังใดที่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะเวลาก็ได้เนาะ เอาบ่ได้เข้าข้างพูดข้างพี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาตาม คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขู่สุคนบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพ่อน้องมินนี่ Channel คือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากะ วันนี้กะทางแม่ตู้บุญมีอ่าเพิ่นก็น่าสิได้เบิ่งได้ชมแล้วล่ะคือหัวหานี่ผู้ใดอันฝากให้ผู้นั้นคือทางบ่แสนบ่
โดยทางหมอแซนเพิ่นให้แม่อุษาหั้นแหละหลายทงเติบ
อื ม
แต่มาแม่อุษาเพิ่นบ่กินแล้วก็แม่อุษาว่าเอาให้ ก็เลยว่าคันบอกว่ามื้อให้ไปเอานำอีกเด้อก็บ่ได้เขาบ่ได้เติบได้
อืม อืม เพราะว่าเออเนาะกับมันก็ตุ้ยพร้อมแล้วนี่โอ้มาแม่อุตสาเพิ่นบ่กิน
โดยบ่กินมันกินแต่ข้าว
เออกินแต่ข้าวเนาะ
แม่
อ่าอ่าอ่า เนี่ยโอ้เนาะตกใจเบิด คือ
ได้บ่
อันดับแรกพี่น้องเนาะอันดับแรก ถ้าว่า สิเฮ็ดอีหลีพี่น้องเนาะถ้าว่าบ่มีน้ำบ่มีในกันนี่ พยายามเฮ็ดด้วยเฮ็ดแค่นี่มันแน่นหนาขึ้นแน่ ว่าสายฟืนสายไฟ เอาไปแล้วเนาะเสือกเสียกแล้วมันนะ กวนไว้ เฮ็ดจังได๋ฉันจักหน่อยเขามาเอาไปเบิดแฮงคัก ทั้งเฮือนทั้งชานกับบ่ต้าสิบ่ได้ขึ้นไปดอกพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่า ขึ้นไปก็ มีหยังเนาะเห็นตู้กับคุมกับเข่าแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ขอขึ้นไปดอกอยู่นอกพี่ละ อืมตู้กับเข่ายังเนาะอ่า โต๊ะหินยังพี่น้องเนาะมันหนักโต๊ะหินเอาไปบ่ได้ อืม รถจักรนี่ไว้ดีๆรถจักรนี่ก็ได้นี่แว่นมันนี่ก็หันใส่ให้แล้ว กระตามันนี่ใครดอกตำรวจบ่จับดอก อ่าหมอนี่นี่บ่ได้ว่าตำรวจจับแหละนี่เบิ่งทางอหย่างมันก็ง่ายเนาะ อ่าเอาแว่นมันออก พอต้าก็เข้าใจดอกวัยรุ่นพี่น้องเนาะแต่กี้ก็ แต่กี้ก็ฮิตคือกันอ่าเอาแว่น ออกนั่นมันเท่บ่หรือว่าจะได้บ่จัก พอ เวลาเปลี่ยนเนาะพอมาถึงจุดนี้แล้วก็โอ้ยคิดไปมันบ่ได้เท่จักหน่อยพี่น้องเนาะอ่าบ่มีป้ายบ่มีหยังบ่มีอันแว่นบ่มีหยังนี่ บ่ใช่ป้ายก็คักว่าซั่น บ่ใช่แว่นก็คัก
มื้อเช้านี่เกือบมื้อเช้า
ตำรวจควักบ่
ควักแล้วเนาะว่าบ๊ายบายเด้ออ้าย
เออ
ชิ่งแล้วเนาะ
แม่นายนี่
จอดให้
แม่นายนี่จอดจอดจับตืม เนาะพี่พี่มากวนเชือกพี่ไว้ไว้
โอเค
เนาะเชือกกวนไว้บ่เอาไว้นี่โอ้ยบ่เหลือแหละ
จักโมงละบัดนี้
น้ำอันนี้ ตอนนี้บ่อ่าสิบอ่าบ่ายโมงละสิบสามละ
ว้าบ่ทันแล้ว
บ่ทันบ่ทันก็บ่บ่ไปก็ยาคาบเหนียว ไว้น้ำนี่ก่อน
เคลียร์ก่อน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
โอ้ยเนาะ
เสียดายอยู่บ่
โอ้ว้าว
อ้ายเว้าตรงๆเลยอ่ะแบบเจ้าสงสัยไผอยู่บ่แต่บ่เว้าชื่อก็ยะ หรือว่าแบบบริจาคหยังเลยบ่
สงสัยเนาะ
อืมสงสัยอยู่ติเออ
หลายคนไงสงสัย
กะ
สงสัยน้องสงสัยผู้ชายน่ะสอง
เออ
ผู้หญิงน่ะแม่เฮาคนหนึ่ง
<laughs> อ่าเนาะ
น้องก็แบบบ่ค่อยแน่ใจเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดให้น้องอะไรไง
อืมอืม เออ
ก็เลยบ่ค่อยแน่
เออ ใส่ก็ได้แต่สงสัยนะบัดนี้ อ่ะความลงเด้อนะน้อยเจ้าของแล้วสิเหยียบบ่แม่นผู้อื่นดอกนะ อืม เออ ว่าทอนี่กับ ป้านี่แหละ แต่ว่า นี่ก็ไปหาลากไว้ห่มไว้เงาด้วยชบลงอีกคือเก่าบ่
บ่พอแล้วก็ได้ป้านี่ก่อน
ทอ อ่าแล้วมื้อใดถ้าสิเอาช่างมาเบิ่งมาหยัง
น้องบ่ฮู้แหล้ว
อ่าแล้วแต่สถานการณ์มีเงินมีคำแหละเนาะ
มีเงินประมาณ
บ่าวเฮ็ดให้บ่เป็นนั่นเรื่องน้ำสร้างนี่บ่จักความสิเฮ็ดให้พี่น้อง
ถ้าน้องมีหลายก็ได้น้องใช้สร้างเพิ่นมาเบิ่งแต่บ่ฮู้ว่าสร้างก็จักอยู่ในไส
ว่าได้แล้วอ้ายเองก็ได้เนาะ
ถ้าสิถามเพิ่นก็ถามหมู่ในบ้านแต่ว่ามีสร้าง
อืมถามเบิ่งเนาะถามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
แล้วก็ถ้าได้เงินหลายก็ได้น้องมีเงินก็บ่น้องสิซื้อดิน
อืม
ถ้าตอนนี้เสร็จน้องมี มีก็ถามมาเฮ็ดหมดก็น้องก็บ่มีเงินแล้วเนาะ
อืม
จ่ายค่าเทอมให้น้องนะ
คนไว้เนาะบ่พาเฮ็ดมัน มาก็ อ่าปกติก็ อ่ามันมันเฮียได้นะเบิ่งมื้อใดก็ได้ยิน เอฟ ซี ว่าอยู่ได้นี่นะ อันอัน
ได้สามสี่มื้อแล้วนะ
อ่า
น้องแค่บอกบ่เวียด
บัดบัด บัดตัวสายไพ่ได้จ้ะ
มันหักออกไปเมื่อวานนี้เนาะ
สายไพ่ได้
โดย
ไพ่เอาไป
บ่ฮู้
บ่ฮู้กัน
แต่เมื่อวานนี่นะผู้บ่าวอีแม่เพ็ญน่ะเข้ามาเมื่อวาน
อ่า
น้องก็สงสัยอยู่หั่นแหละ เพิ่นจอดรถอยู่พุ่นแม่เฒ่าซุมโอว่ะน้องว่าไปโรงเรียนวานนี้ตอนเช้าเพิ่นเข้ามา
เออ อ่า
โอ้ว่ะเขาบ่ให้สงสัยก็ยากแล้วเนาะเว้า
อ่า
แต่แปลกได้ว่าเพิ่นเลิกกันแบบเป็นเดือนสองเดือนแล้วเพิ่นทักก็มา
มันบ่เกี่ยวเนาะบ่เกี่ยวกับเลิกกันบ่เลิกกันดอก อย่างเนาะอ่า
นั่น
อ่าอย่างน้อยแท็กน้ำนี่อีกนี่ ไม่เหลือแล้ว อ่าปล่อยน้ำมันออกก็หามไปเรียบร้อย
ปล่อยน้ำมันก็อย่างนี้เหรอ
โอ้ยได้ยินกับเจ้าสิเฮ็ดหยังเพิ่นได้ เจ้าสิกล้าออกมาซะบ่
ยายา
หืม เป็นหยังคือว่าบ่ให้เข้าไป โอ้ยเนาะ ยันว่ารักเสื่อมผู้บ่าวไว้คือได้ยินข่าวว่ามีแฟนแล้วว่าซั่น ว่าบ่มีก็เห็นเอา อันนี้ลงเพจอยู่ เฮ็ดตัว ว้าย
ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วท่านอ่ะ
ไปเปลี่ยนเลย
คือเก่า
จู้ว่าน้องปูปลามีแฟนแล้วเว้ยว่า มีก็เบิ่งได้เนาะ
บอ
เรื่อง อ่าผู้บ่าวผู้แพ้วพี่น้องเอ้ย
เลิกแล้ว
เออ บ่แม่นว่านั่นนี่ดอกเนาะยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยอ่า พลาดมายากได้อันนี้เว้าตามความเป็นจริงแล้วแหละ
เมื่อยเด้
อ่า เมื่อยก็ได้แต่เมื่อยแหละเจ้าบัดนี้ฮะ รถรถรถเด้ยังยังเอาไว้นอกคือเก่าบ่รถ
คือเก่าแน่นอนน้องก็ใส่โซ่ไว้
เออรถอ่าไว้นอกคือเก่าอยู่แต่ว่าใช้โซ่ไว้เนาะ กลางแบบ เนาะจักสิว่าจังใดเด้
ออกไปซื้อข้าวก็เต็มไว้
อยากกินข้าวเลย บ่ได้ว่าแต่เจ้าได้อายก็อยากคือกันบ่ได้กินคือกัน
อืม
อ่าจังได๋เรื่องอัน
โอ้ย
ชาวบ้านชาวลือนั่นเงียบแล้วบ่
ยังคือเก่าคือเดิมค่ะ
ยังคือเก่าคือเดิม
แล้วก็ บางคนหมู่น้องก็เว้าว่า บ่แม่นเขาไล่หนีบ่แต่พุ่นคือมาอยู่พี้เพิ่นว่าแหละ
อื
แล้วก็
ม
น้องก็บอกว่าบ่
อ้ายก็เห็นแต่ในเฟซนะแต่ก็บ่ฮู้หรอกว่าไปไป
น้องว่ามันบ่แม่นเรื่องจริง
บ่แม่นนั่นเอาน้ำบางบ่อื่นมาใช้บ่เนาะ
ย้านน้องว่าเอาใน YouTube แล้วแคปแล้วมาตัดออกหั้นนะ น้องย้านที่นี่
แต่ก็ ออกเมื่อนั้นถามคนชาวบ้านเพิ่นก็ว่าหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะอยู่โรงเรียนแล้วซั่น
เพิ่นเด็กน้อยถ่ายนะเพิ่นเว้านะ ถ่ายในโรงเรียนแต่น้องก็บ่ค่อยเชื่อ
อืม อืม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 
ถ้าเห็นแท้ก็โอ้
<laughs> อ่าหลังจากมื้อนั้นมามื้อนี้แม่ก็บ่ได้มาใกล้เลยบ่
มามามื้อเดียวหั้นแหละเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าสิซักเครื่องเป่งน้ำเพราะว่าเอ้ามันคือเป่งบ่ได้เพิ่นว่า
อืม แม่เพ็ญเจ้าได้
โดยแล้วเพิ่นก็ไปเบิ่งหั้นแหละ
โอ้เราเราก็จนนั้นมาเป่งเบิ่งแล้วแต่มันบ่ได้
โดยเพิ่นให้น้องแหละน้องว่ามันไปฮู้เนาะเมื่อคืนนี่หมาเห่าว่าน่ะ
อืมแล้วเพิ่นว่าจังได
ก็ให้เนาะบอกมึงสัวว่ะ
บ่เบิ่งให้ดีเลยเนาะ
โดนก็โดนหลายเติบแหละ จักสิว่าได้เนาะโดนก็
อ้ายก็คือกันแหละบ่จักความสิช่วยได้อ้ายน่ะเนาะจักความสิช่วยจักความสิว่าและได้แต่เบิ่งนี่แหละ
โอ้ย
อ่าจำคือเฮือนน้อยจำกับปั้นนี่เขายกไปแล้วป่าน
เอาซอยได้ทำไดก็ซอยซำนั้น
ดีบ่ดีฮอดเขาสิยกเจ้าพุ่นป่าจังหน่อย
<laughs> ยกลงบ่ได้มันอยู่ใน
เออโอ้เนาะอยากงัดอยากแงะพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าทางที่ดีเนาะผู้ใดมาเคาะปอกๆแป๊กๆแต่ยายสิออกมาเนาะ
น้องฮอดบ่ปากเท่านั้น
อืมยายสิออกมา
ถ้าเขาเขาอยู่ในเนาะเขาพังประตูเข้าไปเพราะว่า
อืม ว่ามันบ่ปลอดภัยพี่น้องเนาะย่าน
ย้านน้อง โดย
แม่นหยังดอกเด็กน้อยมีแต่เด็กน้อย อ่า คืออ้ายเว้าอันใดอ้ายนั้น มาหาเจ้าคือใดนี่โอ้เนาะ เขาไปอ่านเบิ่งมิ่นนี่จนบ่ฮู้จักสิตอบ เอฟ ซี เพิ่นได้ แต่ว่าอ้ายก็บ่โทษเพิ่นแล้วก็บ่โทษไผนะขอเป็นกลางๆคือเว้าอยู่
เพิ่นก็ติได้เนาะว่าน้องเฮ็ดบ่ถูกเว้า
อ่าเจ้าก็ฮู้อยู่เนาะ
คนเรา รู้แหล้วเนาะเนาะเขาไปอ่านใส่กันเนาะ
อืม อืม แต่ว่าเฮ็ดได้จ้ะคือเฮ็ดจ้ะ เนาะ เป็นอย่างมันติ
คือเพิ่นติลงลงได้น้องก็บ่รู้คือกันเนาะน้องบ่จัก
อ่าฮู้กัน อืม
ให้น้องเฮ็ดได้ได้ซะ
อืมฮะแขวไปใช้มาแต่มื้อใดได้แขวนี่ฮะฮะ
อือใส่โดนแล้ว
โดนแล้วบ่ ไปฉีดปากกระจับพร้อมจักฮะ
หึ
ฉีดปากกระจับพร้อมบ่เรือของเพิ่นเองบ่
มันเป็นแต่น้อย
เบิ่งบัดสำรวจเบิ่งเบิดก่อนเนาะ
อืม
อ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยใช้เงินต่างๆนานา
บ่ น้องบ่ได้ฉีดปากน้องเป็นตั้งแต่เกิด
อ่า แต่ว่า เอาละอ่า
ย่างเมียน้องบ่ได้รักน้องซื้อมาติดซื่อ
ติดชื่อบ่เออใครอยู่ฉันเนาะ
ๆชาทำชิปนึง
อ่า น้ำท่อมน้ำหยังบ่ได้กินคือเขาว่าติ
อืมบ่ได้กิน
อ่าหยังก็บุหรี่ไฟฟ้าบ่หรือว่าฟอสแฟตบ่ได้สูบบ่ อืมเบียร์บ่ได้กินบ่
เบียร์บ่
อ่า
เคยกินอยู่
เคยกินอยู่แต่ว่าแต่ว่าบ่
ยอมหับได้ค่ะน้องแท้ๆน้องก็ยอมแต่ก็
อืมอ่า
เคยกินอยู่บางทีไปดองน้ำหมู
เออ
น้ำแม่เพ็ญเดี๋ยวตอน
แต่ว่าบ่ได้ซื้อมานั่งกินซุ่มแซวกับผู้บ่าวติ
บ่มีคันน้องนางซุ่มแซวก็กับเขาแม่แหละกินเป๊ปซี่บ่พวกเพื่อนตะเวนแหละบางทีก็ชิ้นจุ่ม
บ่มีบ่อ่า อืม อ่าอ่า
ซุ่มกันชิ้นจุ่มออกเงินกัน
อ่า อ่าคือ อ่าคือทุกอย่างเว้าความจริงโลดเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่นี่แหละเพิ่นจักแล้วแหละเออเป็นแบบใดใดนะ มีแต่ว่าหนึ่ง บ่ให้ตัวเนาะผู้ผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะอย่างเช่นแม่ตู้บุญมีนี่บ่ให้ตัวเพิ่นก็อย่า อ่าสองเนาะคือกับ
อืม บ่ตัว
สุมอ้ายหรือว่าผู้ที่เคยเข้ามาช่วยนู่นนี่นั่นเนี่ยบอกความจริงกับเพิ่น คืออ้ายเว้าแล้วเนาะถ้ามื้อใดมื้อหนึงเนาะอ่า เฮ็ดให้บ่อยากเข้ามาก็บ่อยากเข้ามาได้พี่น้องเนาะแต่ว่าที่เข้ามาน่ะหนึ่งพี่น้องเนาะ
คือเรื่องเรื่องเบี้ยแหละ
เป็นสะพานบุญสองทั้งน้องปูทั้งน้องอันลูกทั้งน้องปูปลานี่ก็บ่ได้ปล่อยบ่ได้ด่าทั้งบ่ต้าเนาะสามมาพี่น้องเนาะก็บ่กล้าอ่า ปฏิเสธนั่นทาง อ่าแม่ตู้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็หวังดีเนาะเฮาก็ช่วยบุญไปแหละพี่น้องเอ้ย ก็ฮู้อยู่ว่าเป็นจังใดเนาะแต่ว่าทางน้องปูปลาก็บ่ได้ อ่า เอาไม้ค้อนไม้แฉะไล่ตีเนาะอ่าไล่หนีพี่น้องเอ้ยก็มาอันนี้แหละเอามีแต่บอกเท่านี้แหละมื้อนี้ก็ได้อ่ากินข้าวกินน้ำซะอ้ายก็จะได้เมื่อก่อนก่อนนี่ โดยโดยสบายดีจ้ะน้องโดี
โดยสบายด
ยโดยโดย อ่าเงินคำกำแก้วจะลืมเด้อใช่เป็นประโยชน์เด้อโอเคโอเคเนาะ ไปจ้าพี่น้องเอ้ยบาทนี้โอ้ยเนาะ อืม ตัวสำเร็จเนาะในการ มอบข้าวของนี่นั่นให้ทางน้องปูปลาแล้ว ได้กลับก่อนบัดนี้ อ่าพุ่นละหากินข้าวกินน้ำไปถึงทางเพื่อนสาวจอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่า อ่า โอ้ยเนาะ
นั่นไหน
เหียเบิดเนาะ
อืม
เหียเบิดดีแต่น้องปูปลาบ่เหีย
น้องแววตาว่าอยู่ใจกับเจ้าได้ชี
เออ เอา เอออันนี้บ่เวีย อ่าตัวว่า จะได้คือเป็นอันนี้วะ
ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย ชิดขวาหน่อย
เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่า จักสิเว้าจังใด ดีแต่เขากำตดใส่ผู้ดักมาอยู่
เออแต่ว่ามันอารมณ์โกเกกแล้วบ่กล้าออกมา ข่อยก็บ่กล้าออกมาข่อยอยู่ผู้เดียว
เปิดประตูซองเบิ่งกันนะ
เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้เชื่อเด้ว่าโจรเจนเอาไป
เอ้ว่าไงพิน
คนในเฮือนนั่นแหละ
อืมอ้าวแต่ข่อยเอาคลิปลงไปมื้อน้องเราเสร็จมาเพิ่นก็ยังว่า เอ้ยพินแต่ว่าเฮาก็จักสิว่าจังใดหั่นน่ะเนาะ
เอออย่าได้ได้
ความจริงก็ คือความจริงพี่น้องเอ้ย
อืม จริงก็เอื้อยเราเองนะฮู้เดียวแล้วไป
เออ
แต่ว่าบ่ได้ว่าว่าปั๊บปั๊มใช่แล้วเด้พี่น้องเนาะ
แต่ว่าจักสิแม่นไผเฮาก็
อืมเรียนไปแล้ว
บ่ได้ว่าเจาะจงว่าแม่นลาวดอก
อืม อ่าโอเคสวัสดีพี่น้องเนาะเอาไว้พบไว้พ้อกับทางช่องพ่อน้องมินนี่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็คือจะได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเนาะถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
สบายดี